สวัสดีค่ะ ดาวพระเกตุนะคะ จะทำการโคจรโยกย้ายราศีจากราศีมิถุน เข้าสู่ราศีพฤษภในวันที่ ยี่สิบห้า ธันวาคม ปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ แล้วก็จะอยู่ไปจนถึงวันที่ ยี่สิบ กุมภาพันธ์ ปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า กินระยะเวลาประมาณ สอง เดือนตรงนี้นะคะ เรามาเช็คกันค่ะว่าในช่วงสิ้นปีต่อเข้าปีใหม่นะคะ จนไปถึงช่วงเดือนกุมภาพันธ์เลยเนี่ย ดวงชะตาของแต่ละลัคนาราศีจะมีเกณฑ์เป็นอย่างไร ดาวพระเกตุนะคะ เมื่อโคจรไปอยู่ที่ภพใดเรือนใด ก็จะช่วยกระตุ้นที่ภพนั้นเรือนนั้น ดาวพระเกตุจะช่วยหนุนนำค่ะ จะช่วยกระตุ้นค่ะ และจะช่วยส่งเสริมความเฮงได้เช่นเดียวกัน แต่ก็จะมีองค์ประกอบหลายๆอย่างนะคะว่าการที่ดาวพระเกตุโคจรไปเนี่ยไปอยู่ที่เรือนดีหรือเรือนเสีย และไปเจอดาวใดบ้างนะคะในครั้งนี้นะคะ ดาวพระเกตุได้โคจรมาเจอกันกับดาวพระราหูค่ะ ซึ่งทั้งสองดาวนี้ก็ถือว่าเป็นดาวพี่น้องนะคะ ดาวพระเกตุในตามหลักโหราศาสตร์แล้วถือว่าเป็นหางของดาวพระราหูนั่นเองค่ะ เพราะฉะนั้นการมาของดาวพระเกตุในครั้งนี้ก็จะช่วยกระตุ้น ช่วยส่งเสริม ช่วยเพิ่มกำลังให้กับดาวพระราหูนั่นเองค่ะ เรามาเช็คกันเลยว่าแต่ละลัคนาราศีการโคจรโยกย้ายของดาวพระเกตุในครั้งนี้จะส่งผลต่อคุณอย่างไรบ้างค่ะ และคิวนี้นะคะก็เป็นคิวของผู้ที่เกิดในลัคนาราศีมิถุนค่ะ ชาวมิถุนท่านใดที่เช็คแล้วหรือว่าทราบแล้วว่าตัวเองนั้นเกิดอยู่ในลัคนาราศีมิถุนก็สามารถฟังคลิปนี้ได้เลยนะคะ แต่ถ้าท่านใดยังไม่ทราบหรือยังไม่ทำการเช็คลัคนาเกิดของตัวเองก็สามารถดูจากวันและเดือนที่เกิดก่อนได้ค่ะ ผู้ที่เกิดในราศีมิถุนนั่นก็คือผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ สิบหก มิถุนายนจนถึงวันที่ สิบห้า กรกฎาคมโดยประมาณค่ะ โอเค เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลานะคะ เรามาเช็คกันเลยสำหรับชาวลัคนาราศีมิถุน ว่าในช่วงที่ดาวพระเกตุทำการโคจรโยกย้ายราศีในครั้งนี้ จะส่งผลอย่างไรต่อคุณบ้างค่ะ ชาวลัคนาราศีมิถุนคะ เรามาทำความเข้าใจกันก่อนว่าดาวพระเกตุนั้น ในวันที่ ยี่สิบห้า ธันวาคม ปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ จะทำการโคจรโยกย้ายมาอยู่ที่ราศีพฤษภนะคะ นั่นก็คือมาอยู่ที่เรือนวินาศของคุณนั่นเองค่ะ และจะอยู่ยาวไปจนถึงวันที่ ยี่สิบ กุมภาพันธ์ ปี สองพั พันห้าร้อยหกสิบห้า ค่ะ ก็จะกินระยะเวลาประมาณ สอง เดือนนะคะ การมาในครั้งนี้ได้มาเจอกันกับดาวพระราหูนะคะ ซึ่งดาวพระราหูเนี่ยมาอยู่ที่ราศีพฤษภก่อนหน้านี้อยู่แล้ว ตั้งแต่วันที่ สิบ กันยายนปี หกสาม เลยนะคะ ดาวพระราหูเป็นดาวเจ้าเรือนสุภะของคุณค่ะ มาอยู่ที่เรือนวินาศตรงนี้ได้ตำแหน่งเป็นนิจนะคะ ก็ต้องบอกว่านิจนั้นหมายถึงอ่อนแรงอ่อนกำลัง ต่ำต้อยด้อยค่านั่นเองค่ะวินาศหมายถึงอะไร วินาศหมายถึงความพังทลาย หมดไป วินาศหมายถึงเบื้องหลัง วินาศหมายถึงหนี้สิน การทะเลาะกันมีปัญหา และยังหมายถึงทางไกลได้เช่นเดียวกันค่ะ ส่วนคำว่าสุภะนะคะ ที่ดาวพระราหูเป็นดาวเจ้าเรือนสุภะนะคะ หมายถึงความเชื่อถือ หมายถึงชื่อเสียง เครดิต หมายถึงผู้หลักผู้ใหญ่ค่ะ และยังหมายถึงทางไกล ทางต่างประเทศได้เช่นเดียวกันนะคะ ต้องบอกชาวลัคนาราศีมิถุนอย่างนี้ค่ะว่าในช่วงก่อนหน้านี้ที่ดาวพระราหูดาวเจ้าเรือนสุภะของคุณได้โคจรมาอยู่ในเรือนวินาศนั้นหลายๆคนนะคะ อาจจะถูกใส่ร้ายป้ายสีมาก่อนหน้านี้หลายๆคนมีเกณฑ์ที่จะถูก ดิสเครดิตนะคะทำให้เสียชื่อเสียง มีคนพูดถึงคุณในด้านไม่ดี มีคนมารบกวนจิตใจคุณเกิดความเครียดต่างๆนานาค่ะ หลายเรื่องหลายปัญหาที่ชาวลัคนาราศีมิถุนได้พบเจอมานะคะการจะติดต่อดีลงานกับทางไกลอาจจะไม่ราบรื่นเท่าที่ควร รวมถึงการเจรจาคุยกับผู้หลักผู้ใหญ่หรือหัวหน้างาน อาจจะขัดแย้งกันหรือมีปัญหาหรือว่าอาจจะมีความคิดความเห็นไม่ลงตัวไม่ลงรอยกันก็เป็นไปได้ค่ะ เพราะว่าดาวสุภะดาวพระราหูนั้นได้โคจรอยู่ในเรือนวินาศ ปัญหาหลายๆอย่างก็อาจจะเกิดขึ้นกับตัวคุณนะคะ แต่ในจังหวะนี้ค่ะ จังหวะที่ดาวพระเกตุได้โคจรมาสมทบมาอยู่ร่วมกันกับดาวพระราหูในครั้งนี้ ก็จะเป็นลักษณะที่จะช่วยส่งเสริมกำลังให้กับดาวพระราหู ให้มีพละกำลังเพิ่มมากยิ่งขึ้นค่ะ ดาวพระเกตุนั้นถือว่าเป็นหางของดาวพระราหูนะคะ เมื่อโคจรมาอยู่ร่วมกัน ก็จะทำให้ดาวพระราหูนั้นสมบูรณ์แบบมากยิ่งขึ้น มีกำลังมากยิ่งขึ้น จากที่เคยเป็นนิดอ่อนกำลังอ่อนค่านะคะ ก็จะมีพละกำลังเพิ่มมากขึ้นอย่างที่สมัยบอกไปนั่นเองค่ะ การที่ดาวมีกำลังเพิ่มมากขึ้น ปัญหาที่คุณเคยเจอมา ก็จะมีทางออก จะมีทางแก้ หรืออาจจะลดน้อยถอยลงไป ศัตรูคู่แข่งต่างๆ อาจจะมากล้ำกลายคุณไม่ได้นะคะ ประมาณนี้นะ ถือว่าเป็นเกณฑ์ที่ดีมากๆเลยที่ดาวพระเกตุโคจรมาอยู่ในจุดนี้นะคะ แน่นอนค่ะว่าใครที่โดนทำให้เสียชื่อเสียง ใครที่โดนทำให้ดิสเครดิตนะคะ จังหวะนี้ก็จะเป็นจังหวะที่คุณจะได้กอบกู้ชื่อเสียงของตัวเองกลับมาอีกครั้งหนึ่ง การกอบกู้ชื่อเสียงอาจจะเป็นลักษณะของการ เอ่อ มีผลงานที่เป็นชิ้นโบแดงก็ได้ ยอดขายที่มันเพิ่มขึ้น เป็นที่รู้จักใน ในกลุ่มคนหมู่มากมากยิ่งขึ้น หรือว่าอาจจะมีการทำเกี่ยวข้องกับออนไลน์ เกี่ยวข้องกับสื่อโซเชียล แล้วก็ทำให้คนรู้จักคุณ มากขึ้น หรือคนที่เคยเข้าใจคุณผิด อาจจะหันมาเข้าใจคุณได้ถูกต้องมากยิ่งขึ้น กลับกลายมาเป็นมิตรกัน แบบนี้ก็เป็นไปได้เช่นเดียวกันนะคะ ใครที่เป็นชาวลัคนาราศีมิถุนและทำงานข้องเกี่ยวกับทางไกล ทางต่างประเทศนะคะ ก็จะมีเกณฑ์ราบรื่นค่ะ ใครที่ทำเกี่ยวกับออนไลน์หรือสื่อโซเชียลนะคะ ก็จะมีมุมที่ดีเกิดขึ้นเช่นเดียวกันค่ะ และอย่างที่สมัยบอกไปนะ ใครที่มีคู่แข่งหรือว่าศัตรูทั้งหลายแหล่นะคะ ช่วงนี้ศัตรูคู่แข่งเขาก็จะแพ้ภัยคุณเช่นเดียวกันค่ะ อีกประการหนึ่งนะคะคำว่าวินาศนั้นยังหมายถึงการเป็นหนี้เป็นสินได้เช่นเดียวกัน ก็ต้องบอกชาวลัคนาราศีมิถุนอย่างนี้ค่ะว่า ดาวพระเกตุดาวของสิ่งศักดิ์สิทธิ์เมื่อโคจรมาอยู่ในเรือนวินาศใครที่เป็นหนี้อยู่ก็ไปชำระหนี้นะคะ อย่าปล่อยให้เขาต้องมาทวง อย่าปล่อยให้เขาต้องมาถาม มีดอกก็ชำระดอกไป มีต้นก็ชำระต้นไปด้วยอะไรอย่างเงี้ยนะคะทำให้เครดิตดาวเอ่อทำให้เครดิตของเรามันคงสภาพคงที่แบบนี้จะดีกว่านะ ส่วนชาวลัคนาราศีมิถุนท่านใดที่ต้องการจะกู้หนี้ยืมสินไปกู้จากธนาคาร หรือกู้จากบริษัทหลักทรัพย์ต่างๆนะคะ จังหวะที่ดาวพระเกตุโคจรมาอยู่ตรงนี้ก็จะทำให้คุณสามารถคุยได้ กู้ได้เจรจาได้นะคะะบางคนอาจจะเป็นลักษณะของการกู้ซื้อบ้าน กู้ซื้อรถ หรือว่ากู้เพื่อเอามาหมุนในธุรกิจในกิจการก็ตามแต่นะคะ มันจะมีเกณฑ์ราบรื่นมากยิ่งขึ้นค่ะ หรือถ้าใครที่เป็นชาวลัคนาราศีมิถุนติดขัดจริงๆ ขัดสนจริงๆ ไม่มีเงินที่จะชำระหนี้ ช่วงนี้ก็จะสามารถใช้ปากพูดคุยได้ ขอผ่อนผัน ขอเลื่อนได้ เขาจะมีความเมตตาคุณ เขาจะมีความเอ็นดูคุณนั่นเองนะคะ แต่ในเมื่อเราขอเลื่อนขอผ่อนผันได้แล้ว เราก็ต้องรักษาสัญญาเพื่อที่จะคงสภาพความเครดิตดีของเราไว้ด้วย อันนี้อันนี้นะคะ สมัยก็ต้องขอเตือนชาวมิถุนไว้ตรงนี้ด้วยนะคะ ก็คร่าวๆประมาณนี้สำหรับชาวลัคนาราศีมิถุนค่ะ สมัยก็ต้องขออวยพรอวยชัยให้ชาวมิถุนทุกคนทุกท่าน ประสบพบเจอแต่สิ่งดีๆค่ะ เฮงรวยปังกันทั่วหน้า อย่าลืมหมั่นทำบุญทำทาน และอย่าลืมหมั่นสวดมนต์ไหว้พระก่อนนอนนะคะ การทำบุญก็ให้ยึดที่กำลังของเลขเก้าได้เลยนะ ซึ่งเป็นเลขของดาวพระราหูจะบริจาคเงินเก้าบาท สิบเก้าบาท หรือว่าจะทำบุญเก้าวัดอะไรก็ตามแต่นะคะ ล้วนแล้วแต่หนุนนำดวงชะตาของคุณให้ไปสู่จุดที่ดีอย่างแน่นอนค่ะ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะ สวัสดีค่ะ